สวัสดีครับ วันนี้ช่องตาปู Channel นะครับ เราจะพาสำรวจ บริเวณรอบๆเขตพัทยา แล้วเราจะพาไปดูที่หาดว่าความเงียบเหงาตอนนี้ระหว่างโควิด ครั้งแรกกับครั้งที่สองจะแตกต่างกันยังไง ตอนนี้ก็มี คอนเสิร์ตนะครับของ คอนเสิร์ตของพัทยา Festival นะครับ 2020 เราจะพาไปดูกันตามมาครับ แต่ตอนนี้ในซอยเงียบเหงามากนะครับ คนไม่มีผู้คนไม่มีเลยคือว่าเขากลับต่างจังหวัดกันหมดนะครับ แล้วก็ คุณพี่ครับคุณพี่ก็เดินออกหน้านิดนึงเนาะจะได้เดินตาม you know หันกล้องมาทางนี้ด้วยคุณพี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย เดินไปหลังเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ เกี่ยวกับคาบาเร่โชว์ของเรานะครับ
สามารถมาชมกันได้ที่บอยทาวพัทยาแลนด์ 13/4 นะครับ โชว์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกา
11:30
เป็นต้นไปนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมในซอยกันว่าจะเงียบเหงาแค่ไหนละ อันนี้เป็นร้านนั่งดื่มนั่งชิลนะครับ เราไม่สามารถแจกแอลกอฮอล์ได้ เราจะพาไป เมื่อก่อนที่ว่า ตรงนี้จะไม่มีที่จอดรถรถจะเยอะมาก แล้วก็วันนี้ เงียบเหงาจริงๆนะครับ
ช่วยกดนะครับ กดแชร์ กดไลค์ของ
ช่องตาปู Channel ด้วยนะครับ
เราจะพาไปเดินไปดูจะไปชายหาดด้วย แล้วก็จะมีนะครับ ถ้ามาพัทยา ก็จะมีร้านกาแฟของน้องโป้นะครับร้านประจำ
เป็นร้านของพี่อิ๋วนะครับ เป็นกาแฟโบราณอินดี้วันนี้เราจะสั่งกาแฟหนึ่งแก้ว เอากาแฟหนึ่งแก้วครับพี่อิ๋วเป็นร้านกาแฟประจำในซอยนี้ครับ ที่ยังเหลืออยู่แต่
ที่ยังเหลืออยู่ด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าเป็นเจ้าประจำของน้องโป้นะครับเพราะว่า ต้องมาสั่งทานทุกวันเวลาทำงานบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็คือเงียบนะครับ เงียบแบบว่าธุรกิจร้านค้าต่างๆ ก็จะปิดตัวลง แล้วบางคนก็จะกลับไปอยู่บ้านนอกกัน ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ช่วยกดครับกดแชร์กดไลค์กด sub ตะไคร้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวสับตะไคร้
ใช่ซับตะไคร้ด้วย ระวังรถชนนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้พัทยามันไม่เหมือนเก่าแล้ว มันไม่เหมือนเดิมตอน 2-3 ปีที่แล้วนะครับ มันเงียบเหงามาก มันไม่มีอะไรที่ว่า แต่เราก็สามารถมานั่งชมทะเลนั่งเอาบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวก็ยังเหลืออยู่เป็นบางแหล่ง แล้วก็จะมีแบบหลายๆที่นะครับ ที่เรา ถ้ากด ติดตามเราจะพาไปแบบอีกหลายๆที่ของพัทยานะครับ ก็จะมีจุดสวยๆจุด ที่สามารถที่จะชมวิวกันได้ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ต่อไปก็ ฝากกดติดตามช่องปู Channel นะครับ ติดตามน้องโป้กันได้นะครับ รถเยอะเกินนะครับไม่รู้จะอะไรก็แบบ
นี่จ้าเจ้าของร้านกาแฟนะจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
กาแฟเจ้านี้ผมกินประจำนะครับแล้วก็จะมีขนม บ้านๆถ้านึกถึงบ้านต้องมา ร้านพี่อิ๋วนะครับกาแฟโบราณอินดี้ของเราจะมีทุกอย่างนะครับ
ร้านนี้
ราคา ก็คือลูกค้าเงียบเหงามาก ใช้เงินแค่ 20 บาท วันนี้
<laughs>
แบงค์พันใหม่ออกมารู้หรือยังไปสามารถจับจองกันได้นะครับ เป็นแบงค์พันสีเขียว Happy New Year 2021
ของเรา นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวรอกาแฟ
เราจะพาไปชมบรรยากาศ
เอาเต้นสิเต้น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 
ริมทะเลโอ้ยตอนนี้อย่าเพิ่งเต้นนะครับ เต้นไม่ไหว
โอ้
แน่นท้องแห้กินข้าวมาอยู่ เราก็จะมีผู้ชายหล่อๆของเขา
ใช่พิง
เราจะพาไปชมทะเลกัน
ไป
กินกาแฟไหมกินก็ตามมา
ไม่
ตอนนี้น้องโก้ก็จะรับงานแบบ
ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาทุกอย่างนะครับ ติดตามมาได้ที่ช่อง
<laughs>
มันต้องหัวเราะ
ก็ไม่ก็หัวเราะบ้างสิมันคือ
เดินตามมาครับ
เออ
ไม่เราเดินออกได้ไม่ถ่ายหนัง
ถูกถ่ายหนัง
จะเดินคนละทิศทางบรรยากาศของพัทยาที่จะถ่ายตามตอนเย็นช่วงนี้มีงานคอนเสิร์ตนะครับคนก็จะเยอะนิดนึง
เดินตามมา
ให้ดูภาพบรรยากาศรถนะครับ ดู ช่วงเมื่อก่อนมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่เงียบเหงาแบบ
เราจะพาไปชม
บรรยากาศทะเลกัน
เวทีคอนเสิร์ตไง เวทีคอนเสิร์ตขี่เวทีสามเหรอ
ด้านนู้นนะครับจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ มี3เวที ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือเงียบเหงามากไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือแบบเงียบจริงๆไม่มี นักท่องเที่ยวไม่มีชาวต่างชาติก็คือจะเข้ามาแต่ว่าเราก็รอหลังปีใหม่นะครับที่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ว่าจะเปิดประเทศเราจะเข้ามาแต่โควิดรอบ2ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นยังไงครับอันนี้บรรยากาศทะเลยามเย็นนะครับ ต้นมะพร้าวเห็นต้นมะพร้าวไหม ต้นมะพร้าวนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดนะครับไม่ใช่ว่า จะมายืนถ่ายรูปได้นะครับหลายๆความหมาย
อ่ะ
บรรยากาศทะเลยามเย็นนะครับเมื่อก่อนผู้คนจะเยอะมากแต่ตอนนี้คือเงียบเหงา จะลงไป
ดีไหม
ลงไปสิ
ทรายจะเข้าไหม
ไม่เข้า
ครับมันจะเมื่อก่อนจะเป็นอันนี้เป็นหาดทรายใหม่ที่เขาถม
สร้างใหม่นะครับของงบเมืองพัทยาที่มาสร้างแล้วก็ทำให้เป็นหาดที่สวยงามให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่อยากผ่อนคลายมาจากต่างจังหวัดมานั่งตรงนี้ได้นะครับ
บอกเวทีด้วยบอกเวทีคอนเสิร์ตด้วยมีสามเวที
เพื่อเป็นความ อันนี้จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตของพัทยา Festival 2020 นะครับ มี 3 เวที ก็จะเริ่มประมาณ สองทุ่มครึ่ง ไปอะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีผู้คนมากมาย
น้องโก้
บรรยากาศ
น้องโก้ก็เดิน เดินเลยพี่จะถ่ายน้องโก้เอง
เดินมาครับนักท่องเที่ยวกำลังอบผิวนะครับอบทราย
เดี๋ยวเราจะไปหาดูว่า ดูนักท่องเที่ยวนะครับกำลังแบบเช็ดตัว
หล่อด้วย
อันนี้จะเป็นหาด อันนี้เป็นหาดเก่านะครับ อันนี้หาดใหม่ที่ผมเป็นหาดเก่า แต่ช่วงนี้คลื่นมันจะแรง หาดมันจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่แต่ว่าเย็นๆคนจะลงมานั่งเยอะครับนั่งดูแล้วก็ นั่ง มีนักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเราก็จะพาแบบมองพยายามมองไกลๆนะครับ แต่เราก็ไม่สามารถเดินไปถึงตรงนั้นได้ เป็นหาดอันนั้นเป็น ฮิลตันนะครับ เป็นท่าพัทยาแล้วก็พัทยาเหนือ พัทยาใต้พัทยากลางนะครับมี3เวทีสามารถมากันได้ ก็จะมีงานประจำปีของพัทยาทุกปี แต่น้องโก้ก็ไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากน้องโก้ก็จะแบบ อยู่ห้องไปแบบ ก็จะมาเป็นบางครั้งอันนี้จะเป็นตัวแหลม แหลมบาลีฮายใครมาพัทยาต้องถ่ายรูปนะครับคำว่าพัทยาซิตี้และเป็นแหลมบาลีฮาย หรือท่าเรือที่จะไปเกาะล้านของเราสามารถไปขึ้นที่นู่นได้นะครับ ถ้าจะมาขึ้นเรือเราต้องมาก่อนเวลาบางทีเรืออาจจะออกก่อนช่วงนี้เพิ่มเที่ยวบินอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหม <laughs> เราก็อยากจะเดินไปตรงนู้นนะครับ <laughs> ทำได้แต่ว่าก็เกรงใจ
ไปครบ10 นาที
ตอนนี้เราจะพาเดินไปไหนเดินกลับดีกว่าไหม
เดินกลับ
อันนี้จะเป็นร้านเมื่อก่อนจะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารทะเลที่ว่าชื่อดังมาก แต่ตอนนี้ก็น่าจะปิดตัวลงแล้ว เพราะว่าพิษของโควิด แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะไม่ได้มากัน ครับผมกี่นาทีแล้ว
อีกโอเคลาเลยเนี่ย
ตอนนี้ครับเดี๋ยวคราวหน้าหรือ ครั้งหน้าจะมาติดตามน้องโก้แล้วก็ช่องตาปู Channel กันใหม่นะครับ ช่วยกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจ พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ